Morning ครับจาน Morning ครับทุกคน
อืมอืมตอนนั้นมันจะค่ำแล้วนะ
<laughs> ไม่หุ้น Morning ครับ <laughs> ไม่ใช่ Morning สวัสดีตอนเช้า
อ๋อ <laughs> นิ่งครับนิ่งนิ่งสนิทอยู่ที่ฟลอร์เลยแหละครับ
<laughs> โงหัวไม่ขึ้นเลยทั้งวัน
<laughs> โอ้โหก็เปิดก็อย่างที่คาดแหละครับเพราะเมื่อวานนี้ฝั่ง
อ่ะ
offer ค้างไว้เยอะ
<laughs> ใช่ครับ
เปิดมาก็ฟลอร์ต่อเลยนะครับสำหรับมอวันนี้นะ
วันนี้ยังมีคน
อ่านะครับเดี๋ยวมา
แบบวันนี้ยังจริงๆวันนี้ยังมีคนแบบกล้าในวันที่คนอื่นกลัวด้วยนะอาจารย์ มีวอลลุ่ม
อ๋อจริงๆถ้าจะซื้อเออเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกัน <coughs> พอเข้าดูกราฟเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่กล้าก็มีเหตุผลในกล้าเลยนะครับ
อ่ะ ครับ
สำหรับพูดฟลอร์แบบนี้นะเออ
อ่าครับ ถ้างั้น
งั้นก่อนดูอย่าลืมเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนลืมอย่าเออก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด
<laughs> ก่อนดู
subscribe กดแชร์นะครับ
อ่าครับ ใครอยากให้ดูหุ้นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
ครับอ่านะครับอ่ะมาอัปเดตเซตกันก่อนนะวันนี้ครับอ่านะครับมายังครับตอนนี้
อ่ามาแล้วครับ
มานะโอเคครับก็สำหรับเซตวันนี้ก็สวยงามนะครับส่งท้ายวันศุกร์ได้สวยงามวันนี้นะครับก็เปิดแล้วก็ปิดยืนแดนบวกได้ตลอดทั้งวันนะก็
อือฮึ
จะเรียกว่าคือจริงๆแล้วถ้าดูว่าเมื่อวานเนี่ยเซตบอกว่าลงมาแล้วเอาแนวรับเอาอยู่พอแนวรับนี้เปิดกระโดดกลับเลยนะครับเปิดกระโดดกลับแล้วก็ยืนแดนบวกได้ทั้งวันที่สำคัญคือแท่งนี้
อือฮึ
ทำเป็น hammer เล็กๆแต่ hammer เขียวนะ volume แรงทีเดียวถึง แปดหมื่นหกพัน ล้าน peak เลยนะครับบวกไป สิบแปดจุดหรือ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนคือ <coughs> หลายปัจจัยนะฝั่งบ้านเรายิงปัจจัยลบไม่ค่อยมีแล้วแล้วฝั่งทางตะวันตกอเมริกาดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็แรงมากบวกไป หนึ่งพันสองร้อย กว่าจุดทีเดียวเมื่อวานนี้นะครับ
อืม ครับ จริงๆถ้าเกิดว่า
ก็เลยส่งผลอานิสงส์เอออานิสงส์ทั่วทั้งหมด
บ้านเรามันไม่มีปัจจัยอะไรแล้วอะถ้าฝั่งแค่ฝั่งอเมริกามันดึงๆเราไว้อยู่แค่นั้นเอง
อ่าใช่เหลือของฝั่งฝั่งเราอย่างเดียวคืออย่ามีอะไรดึงแค่นั้นนะครับ
<laughs>
ครับ
อ่ะครับ
อ่ะตอนนี้งั้นเรามา
ไปดูตัวที่
ตายใช่ไหม
ได้ครับ ไปดูกันเลยครับ ตัวแสบของเราก่อนเลยจาน
อ้าวครับ
อ่ะมอ
ตัวไหนครับ
มอก่อนเลยครับ Morning เลยครับ
Morning ครับ Morning
อ่าเฉลยไปแล้วว่า Morning
ไม่นิ่งได้ไงล่ะ
<laughs> แต่ว่าเราจะมาดูอะไรกันเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
อ่านะครับ Morning คือนิ่งอยู่ตรงไหนครับนิ่งอยู่ตรงนี้ครับ
หา หาแท่งไม่เจอ
นี่ คือเอาลงมาที่ฟลอร์เปิดฟลอร์แล้วอยู่นี่มองหาหาไม่เจอเห็นนะมีมีเส้นเส้นขีดขีดอยู่เนี่ยมันเกินเส้นมันสีเดียวกับเส้นราคามันเนี่ยหนึ่งจุดสามเจ็ดอ่ะตรงเนี้ยนะครับ
อ่า หาแท่งไม่เจอ
อ่านะครับเป็นเป็นเป็นขีดเครื่องหมายลบเครื่องหมายเดียวนะครับสำหรับมอเมื่อวานนี้ต้องขออภัยนะครับเมื่อวานนี้เมายาหรืออะไร <laughs> ตาลายเข้าใจว่าไปเปิด ceiling นะครับต้องขอบคุณเอ่อเพื่อนในรายการเราท่านหนึ่งที่
ครับ
เม้นติงมานะครับขอบคุณมากเลยผมไม่แน่ใจชื่ออะไรนะ
อ่าครับ โอ้โห
เออ
ชื่ออ่านยากเลย
เออชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
โอ้โห flight
นะ
อ่า น่าจะอ่านว่า flight ครับ
คุณอะไรนะ เออก็ต้องขออภัย
F R I T C
ที่ถ้าอ่านชื่อผิดนะครับขอบคุณมากครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับที่ช่วยเม้นต์มาน่ารักดีครับสำหรับแฟนๆรายการพวกเรานะที่มีอะไรก็ช่วยติงนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับเพราะเมื่อวานนี้ <laughs> สายตาลาย อ่านข่าวคือคือไม่ได้อ่านเองละเอียด
<laughs>
ไม่ได้อ่านตอนหน้ากดหรือมันเปิดเปิดเอ่อ ceiling หรือเปล่ารู้ว่าเปิดกระโดดไปไกลอะนะที่จริงมันเปิดกระโดดไปแค่หกช่องเองนึกว่าเปิดเปิด ceiling ไม่ใช่นะครับแล้วก็เปิดเสร็จก็ลากลงทันที
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็ไปเช็คจากข่าวในโบรกเกอร์ที่รู้จักกันนะครับว่าเอ่อตามข่าวที่เขาบอกมีการเจ้าใหญ่เข้าคีย์คำสั่งซื้อขายผิดเนี่ย
อือฮึ
ทางโบรกเกอร์ที่รู้จักกันก็ให้ข้อมูลว่าไม่น่าใช่นะ เพราะว่าเป็นคำสั่ง เอ ที โอ ผมถามมันใช่คำสั่ง เอ็ม พี ป่ะ คือปกติพวกเราใช้คำสั่ง limit ในการซื้อขายไงพี่นิก
ใช่ครับ
อืมทีนี้เจ้าใหญ่บางทีก็ใช้ใช้ใช้คำสั่ง เอ็ม พี เรานั่งเคาะขายทีละตัวทีละราคาไม่ได้ไง
อืม
อ่าทีนี้เขาบอกไม่ใช่ เอ็ม พี ตัวนี้เป็นคำสั่ง เอ ที โอ เลย และเป็นผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ มาด้วยไม่น่าจะใช่เอ่อการคีย์ผิดมั้งดูแล้ว
อืม
อ่าก็เลย
เอาละ
วันนี้กลตก็อย่างที่คาดเมื่อวานนะก็ว่ากลตน่าจะต้องสอบเรื่องนี้ก็สั่งให้ชี้แจงกันแล้ว
มหากาพย์ภาคสองเริ่มแล้ว
และที่ตามมานี่ก็คืออ่าแล้วผลพวงตามมามีผลพวงตามมาในทีนี้ก็ว่าก็ข่าวว่าไอ้ที่ซื้อกันไว้ในโซนเนี้ย
อือฮึ
ซื้อไว้โซนนี้นะถึงเวลาเนี่ยจะจ่ายเงินกันไหมบอกมีมีจะมีโบ้มีเบี้ยวไหมเนี่ย
ไม่มี <laughs> เห็นว่าเห็นว่าไม่มีจ่ายโบรกอยู่นะเห็นข่าวอยู่อาจารย์
เออจะถึงมีเบี้ยวกันแล้วโบรกจะโบรกจะเดือดร้อนวะเนี่ย
เออ
ต้องรับผิดชอบมาไล่ฟ้องกันทีหลังนะเนี่ยนะครับจับมอครับที่มอที่นิ่งเขาลงมาที่ฟลอร์แบบนี้พี่นี้ก็ถามว่าเอ๊ะทำไมมียังมีคนกล้าเข้าไปเล่นก็ต้องบอกถ้ามันฟลอร์แบบนี้นะถ้าหุ้นลงฟลอร์ถ้าจะเล่นเล่นแต่เช้าเลยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าหุ้นลงฟลอร์ให้เล่นแต่เช้าเพราะว่าพอเขาเปิดฟลอร์ปั๊บเขาเขาลงไม่ต่ำกว่านี้แล้ว
อือฮึ
เขาฟลอร์ไปแล้วมีแต่ว่าจะเด้งมาเลยถ้าเด้งแล้วค่อยขายไง
ครับ
แต่ใครจะเล่นหุ้นฟลอร์อย่ามาเล่นตอนเย็นนะไม่มีที่ให้ออกแล้วถ้าพรุ่งนี้ก็ฟลอร์ต่อเป็นเรื่องก็เมื่อวานก็ฟลอร์มาแล้ววันนี้ก็ก็เป็นไงมอก็ยังไม่ไม่มอใช่ไหม
ไม่มอ <laughs> มอยังไม่ขยับ
เออไม่อีนับยังมอยังมอฟลอร์ต่ออีกใช่ป่ะงั้นคนที่เล่นหุ้นฟลอร์เขากล้าเล่นต้องเล่นแต่เช้าแต่ถ้าคุณเล่นเล่น ceiling ceiling ไม่ควรเล่นแต่เช้านะ
<laughs> อือฮึ
ถ้าลิงเล่นแต่เช้ามันมีสิทธิ์ร่วงลงมาเกาะได้ในระหว่างวันไงลิงมันขึ้นไม่ได้แล้วไปเล่นแต่เช้าไม่ได้ถ้าลิงต้องลิงเมื่อใกล้ๆปิดตลาดมาเล่นนะครับ
ใช่ ครับ
ไปรู้รู้ว่าหุ้นที่ลิงมีสิทธิ์ที่ลิงแล้วพรุ่งนี้เปิดกระโดดแล้วลิงต่ออะไรแบบนี้ครับ
อืม
แต่ถึงต้องจับตอนเย็นๆก่อนปิดตลาดนะงั้นสำหรับมอไปไงต่อก็ต้องบอกว่าแนวรับก็ต้องบอกนู่นนะมีโอกาสที่จะต่อไหมก็ไปดูในหน้าโขดที่ว่าค้างอยู่เยอะไหมวอลลุ่มต้องบอกค้างบานเลยอีกสามร้อยหกสิบเอ็ดล้านอะ
โอ้โ
ซึ่งมีสิทธิ์ไหลต่ออีกในวันจันทร์ได้เลยถ้าถ้ามาแบบนี้นะเพราะว่าตื่นตระหนกกันหมดแล้วไม่ไว้วางใจกันแล้วตอนนี้นะครับ
เออ volume volume เข้าไม่ถึงร้อยล้าน
เออนะ <laughs> ก็ค้างสามร้อยกว่าล้านตอนนี้โอ้นะ
<chuckles>
ก็
ครับ
ไม่ต้องถามถึงหาแนวต้งแนวต้านนะ หาแนวรับแนวรับก็จะฟลอร์ต่อไหมแค่นั้นแหละนะครับมีโอกาสสูงที่จะฟลอร์ต่อนะตัวนี้นะครับ
อือฮึ
รับมอครับก็ คร่าวๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีว่าคือข่าวคราวที่มาก็เป็นยังไงถึงได้เป็นอย่างนี้คือปกติหุ้นเวลาเปิดกระโดดแบบนี้แล้วลากลงฟลอร์ได้เนี่ย
อ่า
มันจะต้องมีข่าวร้ายข่าวอะไรออกมาไง
ครับ
ระหว่างวันอ่ะใช่ปะมันถึงได้ลากแบบนี้ได้นี่ปรากฏข่าวร้ายที่มีผู้บริหารก็มายืนยันว่าทางบริษัทไม่มีพัฒนาการอะไรที่เป็นนัยสำคัญ
ใช่
ก็แปลว่าไม่มีข่าวอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีข่าวอะไรเลยนะ
อืม
มัน ก็ตัวนี้ <coughs> คุยกับหลายคนก็บอกว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่แสบใช้ได้ก็คือมีอินทรง inside ขาใหญ่วงในกันอยู่เยอะเล่นกันอยู่เพราะฉะนั้นทรงของเขาบางทีเนี่ยก็อาจจะคาดทางด้วยเทคนิคก็ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่ทีเดียวนะ
ครับ
เนี่ยเห็นมาแบบชนิดไม่มีเดวจงโดยเจนเขาก็พี่ก็ร่วงได้ง่ายๆเหมือนกันนะ
อ่า
ว่า
ไม่ไม่ปีไม่คุยเลย
แต่ทรงแบบนี้ทรงแบบนี้เป็นทรงไม่ค่อยเจอในในเทคนิคกราฟทั่วไปไม่เคยเจอนะครับ
<chuckles> เอาไว้วิเคราะห์แยกกันอีกทีนึงดีกว่าอาจารย์
อ่านะเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนี่หุ้นมันหุ้นอะไรวะทำไมมันมีโอกาสที่จะ
โอ้
แรงได้ไหม
ประวัติเก่าเขาก็แสบ
จะฟื้นมาได้เปล่านะครับ อ่านะครับ
อันนี้บอกเลยว่าแค่ปฐมบทภาคสอง ภาคแรกนี่ก็เละเทะใช้ได้อยู่
ก็ ถึงตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะถ้าคนที่เนี่ยเนี่ยจับไปตอนเราเปิดกระโดดเนี่ยแถว
<chuckles>
เอ ที โอ เอ ที โอ เนี่ยจะว่าไงกันต่อนะตอนนี้
ครับ
<laughs> ครับ
อ่ะ ไปดู
อ่ะตัวต่อมาครับพี่
ตัวต่อมาครับ อ่า ฮานะครับ
ฮานะนะครับฮานะครับ อ่ะมาดูตัวปกตินะ
ตัว
ตัวที่ไม่มี hidden อะไรกันนะ ฮานะเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า จริงๆเป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มที่ ช่วงเวลาที่ผ่านมาควรจะได้อานิสงส์จากค่าเงินบาทที่อ่อนตัวนะฮานะส่งออกพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็ราคาไม่ได้ขยับมากเพราะว่าที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เหมือนว่า ปัญหาเรื่องล็อกดงล็อกดาวน์โควิดได้ทำให้ยอดขายและไม่ได้ดีมากมายนะครับทีนี้ตัวเนี้ย
อืม
ในช่วงโซนนี้ มี divergence ใน time frame day นะครับแล้วก็เท่าที่เช็คถ้าจำไม่ผิดผมเห็นเป็น time frame week ก็ divergence ด้วยตัวนี้ นะครับ ใช่ week มี divergence ด้วยนะครับ งั้น ตัวนี้ลงมาลึกมากแล้วก็ week มี divergence ด้วยแบบนี้มีโอกาสที่เป็นต้นเทรนที่จะไปไกลได้สำหรับตัวนี้ฮานะนะครับ
ครับ
ฮานะวันนี้เนี่ย หลังจากที่ขึ้นกลับตัวแล้วย่อเป็น higher low วันนี้เปิดกระโดดกลับและเบรกเป็นการเบรกได้สำเร็จด้วยนะครับ พร้อม volume มาแบบนี้ อ่า divergence convergence มาพร้อมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสจะไปต่อได้ พอสมควรสำหรับฮานะครับงั้นแบบนี้ time ตัวของ stop loss ถูกเลื่อนแล้วครับ ก็มาอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ครับ
อืม
สำหรับฮานะนะครับ
ครับ
แนวต้านถัดไปที่รออยู่นะครับ ก็ไปดูตรงนี้เลยนะครับ lower high ในอดีตประมาณแต่สักโซนสัก สี่สิบสอง บาทตรงนี้ครับสำหรับฮานะมีโอกาสไปถึงได้ไม่ยากสำหรับต้านแรกนะครับ แต่ว่า <coughs> ตัวฮานะเนี่ยนะครับ ผลประกอบการเขาอาจจะฝากไว้กับเรื่องของค่าเงิน เพราะฉะนั้นถ้าค่าเงินบาทแข็งขึ้นมากๆ ก็ต้องก็อาจจะอันตรายเหมือนกันนะครับ
อืม
แนวโน้มค่าเงินบาทกำลังแข็งอันนี้คือตอนนี้ดอลลาร์อ่อนทำให้ค่าเงินทั้งหมดก็เลยพากันแข็งกันทั่วโลกกันตอนนี้นะครับงั้นตอนนี้แต่ในช่วงระยะสั้นตรงนี้ฮานะมีสิทธิ์ไปต่อมีสิทธิ์ไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ stop loss ก็ไม่ลึกมีสิทธิ์เป็นต้นเทรนได้สำหรับฮานะครับ
ครับ อ่ะยืนเหนือเส้นห้าสิบแล้วด้วย
ตอนนี้ผ่านสายสิญใหญ่มาแล้วนะครับ <coughs> นะครับตัวต่อมาครับนี่
อ่ะ ตัวต่อมาครับเอ่อ GLOCON ครับ
GLOCON นะครับขออภัยครับนิดนึงของ
<laughs>
GLOCON ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ตัวนี้เนาะ
ไม่เคยดูเลยดีกว่าอาจารย์ โอ้โห
เป็นกลุ่มพวกนะครับก็พักตัวมานานมากนะ GLOCON พักตัวได้หนวดสมัยการะเกดภาคไหนไม่รู้ นะ <laughs> ครับ ขอดู time frame week ที่พักมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอ๋อนะครับ ขึ้นไปทำ high ชุดนี้นะครับ ประมาณเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ต้นเดือนเลยเอ้ยต้นปีเลยมกรา
เดือนมกรานะครับ มกราแล้วก็พักยาวมาเลยนะ ชุดนี้หลังจากพักมาถึงโซนนี้ทำ low เสร็จเรียบร้อย ก็จะมีเนี่ย doji ที่ทำตัวเหมือนไม้กางเขนตัวนี้
อืม
<coughs> ทิ้งไส้ยาวข้างล่างตัวนี้เป็นตัวปฏิเสธที่จะไม่ลงแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เด้งขึ้นมาย่อมาเป็น higher low แล้วก็วันนี้ break high เพราะ volume ได้สำเร็จต้องบอกว่าน่าสนใจชุดนี้นะครับ ขึ้นไปจ่อสายสิญใหญ่อยู่ <coughs> สัญญาณ divergence มาพร้อมเลยนะครับ ตอนนี้มีโอกาสจะไปต่อได้ ชุดนี้ถ้าเข้านะครับ ก็วางแผนเทรดได้โดยวาง stop loss ไว้ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ ศูนย์จุดหกเก้า แล้วก็แนวต้านถัดไปที่รอเป็นชุด lower high ก็ประมาณโซนนี้ก่อนนะครับ ประมาณสักแถวๆ ศูนย์จุดแปดเก้า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ประมาณนี้ครับ เป็น lower high ในอดีตนะครับ
อืม
ก็
ครับ
มีโอกาสเป็นต้นเทรนได้ แต่ว่าหุ้นที่เป็นต้นเทรนอย่างที่บอกก็คือถ้าหลุด low cut ก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามีสิทธิ์ลงลึกต่อได้ ชุดนี้เนี่ยการเบรกชุดนี้ยังไม่ได้เป็นยังไม่ผ่าน downtrend line เขานะชุดนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ด้วยนะครับ
อืม
อ่ะตัวต่อมาครับนี่
ตัวต่อมาครับ BGRIM ครับ
อ่ะไปดูตัวใหญ่ๆบ้างนะคือวันนี้
ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่หน่อย
อ่าวันนี้ใหญ่ๆมากันเยอะนะจริงนะวันนี้
สุดจะเซ็ง
อ่าครับ ถึงคาตัวเล็กต้องสงบเสงี่ยมตัวใหญ่ก็มาเลยนะครับ
<laughs>
BGRIM นะครับชุดนี้เขาลงมาทำ
โอ้โห
inverse head and shoulder ชุดนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็รักษาฐานสร้าง base ตรงนี้ อยู่ได้ สี่ห้าวัน และวันนี้เปิดกระโดดขึ้นมาได้เรียบร้อยยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ทุกเส้น วันนี้เปิดกระโดดข้าม อี เอ็ม เอ สองร้อย เลยนะครับสำหรับ BGRIM พร้อม volume ที่ peak มาก มีสิทธิ์ไปต่อแน่ๆสำหรับ BGRIM นะครับชุดนี้โซนนี้มีสิทธิ์ไปต่อแน่ๆแล้วนะครับก็
อือฮึ
stop loss ถูกเลื่อนแล้วครับชุดนี้ก็เลื่อนมาอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าครับ สามสิบสี่จุดห้า แนวต้านแรกก่อนใกล้ๆก่อนประมาณ สามสิบแปดจุดสองห้า เป็น lower high ตรงนี้นะครับสำหรับ
อือฮึ
BGRIM สวยครับตรงนี้ BGRIM นี่ปกติเป็นอย่างนี้นะครับหุ้นเขาเนี่ย เวลามี big white แบบนี้หุ้นใหญ่ๆมักจะพักก่อนแต่ต้องบอกนิสัยในอดีตเขาไม่ใช่นะ เวลาเขามี big white ก็ไปต่อได้ด้วยนะ สังเกตไหม
ตัวนี้จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา
โซนนี้ เออเวลาเข้ามา big white มันเดียวก็ไปไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยก็ได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้น ก็มองดูว่าถ้า stop loss ไม่ได้ลึกรับความเสี่ยงกันไหวก็ เอ่อถ้ากลัวตกรถวันจันทร์เขาคงไม่เปิดกระโดดไกลนะ
อืม
ก็สามารถเข้าได้เลยแล้วก็ท้ายดีก็ภาวนานิดหนึ่งว่าพักๆบ้างนะพี่อย่างเงี้ยนะ
<laughs>
ถ้าย่อลงมาโซนวัดแถวๆสักสามสิบหกบาทประมาณเนี้ย แล้วก็เริ่มมี volume มีบิวมี bid รับอยู่ก็จังหวะนั้นน่าเข้าครับสำหรับ BGRIM ครับ
ครับ
ครับ อ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ เอ ไอ ที ครับ
เอ ไอ ที เอ ไอ ที เมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ให้ตัวนี้เอาให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งเราวิเคราะห์แบบนี้ครับเมื่อวานจำได้ไหม
อ่า
เราบอกว่าเนี่ยส่งสัญญาณแบบเนี้ยสัญญาณเนี้ยบอกให้รู้ว่าใกล้จะมี big white สัญญาณเนี้ย แล้วขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยด้วยนะแล้ว volume ก็เป็นไงค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มแบบเนี้ยแล้ววันนี้ก็ส่ง
ค่อยๆเพิ่ม
big white เต็มแท่งเลยนะครับพร้อมกับ volume ก็ peak ขึ้นมาด้วยเนี่ยสัญญาณแบบนี้คือ อ่าเป็นสัญญาณที่ถ้าใคร watch list รอก็แบบนี้จังหวะเนี้ยวันนี้เปิดกระโดดไม่ไกลเข้าได้เลยวันนี้เมื่อเช้านี้นะครับ
อือฮึ
ถ้าใครที่ดูเมื่อวานนี้ก็จังหวะวันนี้จับได้ก็เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ครับ
ครับ
ส่วนไปยืนแบบนี้ จ่อเต็มแท่งแบบนี้มีสิทธิ์ไปต่อไหม ยังมีโอกาสไปต่อนะ ตอนนี้ stop loss เขาอยู่ที่เดิมนะ เพราะว่าเขาเบรกไปรอบนี้ก็ยังไม่ได้พักเพราะฉะนั้น stop loss ยังอยู่ยืนประมาณโซนสัก หกจุดห้า ตรงนี้ครับ โซน หกจุดห้าศูนย์ นะครับ
อืม
แล้วก็แนวต้านก็ถัดไปก็แถวเจ็ดจุดสามศูนย์รออยู่ใกล้ๆตรงนี้ก่อนครับ เอ ไอ ที ครับ
ครับ
ก็สวยมีโอกาสเป็นต้นเทรนเช่นกันสำหรับตัวนี้นะครับก็ ลักษณะของ ถ้าเบรกชุดนี้ไปได้จะเป็นคลื่นขาขึ้นรอบใหญ่ขึ้นไป test นู่นเลยมีสิทธิ์ไป test ถึงประมาณแต่ละแปดจุดสองห้า
แปดบาทกว่า
แปดจุดสาม โซนนี้ได้เลยสำหรับ เอ ไอ ที ครับ นะครับ หมดยังครับ
อ่ะ หมดแล้วครับ
หมดนะโอเคพอดีเสียงก็เริ่มจะหมดเหมือนกัน
<laughs>
<coughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืม ครับก็ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณเม้นต์ของคุณ
อ่าคุณไฟท์ <laughs> ครับ
อะไรที่อ่านชื่อเกรงจะผิดนะขอบคุณมานะครับก็ขอบคุณครับที่ติงแนะนำมานะครับ
ครับ
ก็พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ